ฉันอยู่ที่ไหนนะครับผู้ชม เอ๊ะ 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 ทุกคนครับ ตอนนี้มี skibidi บุกมาแล้วครับ เอ๊ะแกคิดว่ายังไง จะจัดการมัน อืมอืม เยี่ยมเลยครับทุกคนผมสามารถกำจัดมันได้แล้ว เดี๋ยวผมจะไปกำจัดตัวอื่นด้วยนะครับ ทุกคนนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมขอหาดูก่อน ไม่มีเลยนะ งั้นผม ยี่สิบปีผ่านไป นี่ฉันกลับมาแล้วยี่สิบปี อะไรล่ะยี่สิบนาที มันอยู่ไหนมันมาอีกไหม อ่าอ่า คนครับตอนนี้ผมได้จัดการมันแล้ว อร่อยมากเลยใช่ไหมครับทุกคน อืมอืมอืมใช่ใช่ใช่ เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ อู อีอืมอ่าอ้าอี วาอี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  อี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  ได้ซะ ยา ผมจัดการมันได้แล้วเย้ อืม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 โอ้นี่เพื่อนนายเป็นไรปะเนี่ย อืม เอ้ยหน่อยแน่แก ถ้าแก ถ้าฉันรู้ว่าแกอยู่ไหนนะ แกจะต้องตาย อืม อ่า ผมกลับมาแล้ว คนที่ปล่อยพลัง เอ๊ะ โอ้ เสียงใครน่ะ เอ๊ะ เอ๊ะ skibidi ดับดับดับ yes แกคิดว่าแกจะกำจัดน้องๆฉันได้อีกหรือน้องๆขัดหัวขัดชิว ฮ่าเราสามารถจัดการมันได้แล้วครับทุกคนอี เอะ ทุกคนครับ เมื่อกี้ไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับ ไม่เกิดอะไรขึ้นเลยครับเมื่อกี้ อืม ไปซะ ท่านสกปรกเอ้ยถุน อร่อย อร่อยครับทุกคน ผมรู้สึกแปลกๆเหมือนกับจะมีอะไรบางอย่างมานะ เอ๊ะ ผมไม่รู้เลยจะมีอะไรมานะ แต่ผมขอไปก่อนดีกว่า เออ โอ้ย จอเกือบแตกนี่แกอยู่ไหน มีข่าวว่าแกอยู่แถวนี้ เอ๊ะ นี่ cameraman นายอยู่ไหน เออมาแล้ว ลา tvman นายมาได้ยังไงนี่ ฉันมาตั้งนานแล้วแต่นายไม่เห็นไง เอ๊ะ ใครก็ไม่รู้นายเพิ่งมา ว้าว ตัดไปที่ฐานทัพของเหล่า skibiditoilet อุ้ยหน่อยแน่ฉันจะจับตัวแกมาเดี๋ยวมานี่ซะ ฉันจะฝังลูกน้องของฉันเข้าไปในตัวแกแล้วแกจะต้อง โดนควบคุมฮ่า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  โอเคกับบุน่า ดีแล้วครับ รับทราบครับหัวหน้า อยากให้ผมทำอะไรเลยครับ จัดการเหล่า cameraman ให้หมดไว โอเค ผมจะทำตามที่หัวหน้าสั่งอ่า